สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการย้อนรอยการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ เราใช้เวลานานมากเลยกว่าที่จะผลิตคลิปนี้ออกมาได้นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ในรอบนี้ก็เลยขอนำเอาการ์ตูนที่ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับ มานำเสนอให้ฟัง แต่ว่าเนื้อหาก็คงไม่ได้สั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ ในครั้งนี้นะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือเรื่อง มิครอยโด S หรือว่าที่ในภาษาไทยเรียกว่าเรื่องมิครอยนะครับ ไม่รู้ว่าคนอายุเยอะๆจะยังจำการ์ตูนเรื่องนี้ได้หรือเปล่านะ ก็การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เป็นการ์ตูนที่เคยแพร่ภาพทางทีวีนะครับ ก็ชื่อว่ามิครอยนี่แหละนะ แล้วก็เคยมีโอกาสที่มีคนเอาภาคการ์ตูนนะครับ หนังสือการ์ตูนเนี่ยมาพิมพ์ด้วย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันพิมพ์จบหรือเปล่านะครับ มาดูประวัติเกี่ยวกับเรื่องมิครอยกันนิดนึงครับ จริงๆมิครอยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสั้นเหมือนกันนะ ก็มีการตีพิมพ์รวมเล่มเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองเล่มจบ หรือไม่ก็สามเล่มจบขึ้นอยู่กับแต่ละสำนักพิมพ์ แล้วก็แต่ละการพิมพ์แต่ละครั้งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขียนโดยอาจารย์ Tezuka Osamu ซึ่งอาจารย์ Tezuka Osamu เนี่ยถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยใหม่เลยทีเดียวนะ ก็เป็นผู้เขียนเรื่องเดียวกันกับพวกแบล็คแจ็คหรือพวก ฮิโนโทริวิหกเพลิงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมตั้งใจว่าวิหกเพลิงเนี่ยคงจะตามมานะ แต่ว่าคือเห็นว่าเรื่องนี้สั้นก็เลยขอถือโอกาสนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่คนที่อยู่ในสมัยเก่าๆอ่ะน่าจะเคยเห็นนะยังพอจำกันได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม คือหลังจากที่สอบประวัติแล้วเนี่ยมาพบว่าโอ้มันเกิดก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็แพร่ภาพเนี่ยเป็นทำเป็นภาพยนตร์ทางทีวีเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคนที่ได้มีโอกาสดูในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องดูด้วยว่าเออจริงๆเรื่องนี้มันผลิตมานานแล้ว แล้วเขาก็เพิ่งเอามาแพร่ภาพในเมืองไทยหลังจากที่ห่างหายไปประมาณสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพประกอบแอนิเมชันอะไรเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรุดหน้าไประดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราเทียบว่ามันถูกผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับจะสังเกตนิดนึงว่า เวลาที่ตีพิมพ์กับเวลาที่แพร่ภาพเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้จึงเป็นการ์ตูนแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นที่เป็นลักษณะที่ว่าจะมีการผลิตการ์ตูนแอนิเมชันขึ้นมา แต่ว่าต้องการให้มีฉบับหนังสือการ์ตูนเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมูลเหตุของการผลิตการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือเพื่อทำเป็นแอนิเมชันนะครับ แต่ว่าเพื่อให้มันบูมเนี่ยก็เลยมีการทำเป็น หนังสือการ์ตูนเพิ่มขึ้นด้วยจะได้เป็นการเรียกผู้ดูเนี่ยให้มาดูแอนิเมชันเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในช่วง ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับ หลังๆมาเราจะเห็นว่ามันจะมีการ์ตูนหลายอันที่หลายเรื่องที่ original ถูกผลิตมาเพื่อแอนิเมชันโดยตรงก็จะไม่มีเป็นฉบับหนังสือการ์ตูน อย่างที่คราวที่แล้วที่เราพูดถึงการ์ตูนประเภทแม่มดต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะครับมิครอยที่เรารู้จักกันก็อาจจะเป็นมิครอยประเภทที่เป็น ตัวภาพยนตร์ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องมาดูกันนิดนึงนะว่าภาพยนตร์เป็นยังไง คือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วฉบับภาพยนตร์กับฉบับหนังสือการ์ตูนเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวเอกอะก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็คือ เพลงมิครอยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันนิดนึง
ミクロの仲間は三勇士、ヒドロンと戦うミクロイド S。水平飛行に急降下、山の雪は銀の晴れ。続けアゲハよ豆そうよ。くじけちゃできない、泣いてちゃできない、ずっこけ失敗なんのその。三人揃って空を飛ぶ山田アゲハだ。豆そうだ。
ในเพลงมิคอยก็จะเป็นการ แนะนำตัวอยู่แล้วว่ามิครอยเนี่ยประกอบด้วยสามตัวละครหลักก็คือมียัมม่านะครับซึ่งเป็นเหมือนกับตัวมนุษย์แมลงปอเนาะแล้วก็มีอาเงฮะ เป็นมนุษย์ผีเสื้อแล้วก็ คนสุดท้ายก็คือมาเมโซนะครับซึ่งมาเมโซเนี่ยใน ภาษาไทยอาจจะพูดเป็นมาเมคืออาจจะพากเป็นมาเมโจอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จำไม่ค่อยได้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นมนุษย์เต่าทองหรือว่ามนุษย์ด้วงอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นแมลงที่แบบว่ามีปีกแข็ง นิดหนึ่ง ทั้งสามคนนี้เป็นเหมือนกับ ยอดมนุษย์นะถ้ามองกันก็เหมือนกับเป็นกลุ่มยอดมนุษย์ ประเภทหนึ่งเหมือนพวกเหล่าเซนไตหรือว่าเหล่าในสมัยนั้นมันจะมีแบบว่าประเภทประเภทว่าทีมหนึ่งมีสามคนด้วยอย่างเช่นซาวันขั้นหรืออะไรแบบนี้นะเท่าที่จะ นึกภาพออกนะครับก็จะมีอะไรอินทรีฉลามเสืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นด้วยนะ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คืออาอาจจะได้รับอิทธิพลจากแนวเรื่องแบบอินซุนโบชิด้วยหรือเปล่าในยุคสมัยที่มีการผลิตฮีโร่จำนวนมากๆเนี่ยนะครับก็เลยมีการผลิต ฮีโร่ประเภทมนุษย์จิ๋วด้วยนะครับซึ่งอันนี้นึกถึง antman หรือ the Wasp อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับของทางฝั่ง Marvel เนี่ยของญี่ปุ่นก็คือเกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แล้วนะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องอันนี้ครับก็แน่นอนว่ามันเป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่แพร่ภาพทางทีวีเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างไม่หนักเท่ากับ ที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับเนื้อหาก็จะเล่าถึง ตัววีรบุรุษสามคนก็คือยันมาอาเงหะและก็มาเมโซเนี่ยนะครับว่า เข้ามาช่วยมนุษย์ต่อสู้กับมนุษย์แมลงหรือว่าพวกปีศาจแมลงต่างๆนะครับที่เข้ามา จำนวนตอนที่ผลิตเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตอนก็จบเรื่องแล้วนะครับแต่ว่าเข้าใจว่า ในบรรดาคนญี่ปุ่นเองก็ยังมีหลายๆคนที่ยังมีความรู้สึกตราตรึงกับเรื่องเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงที่ก็เพราะด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ในเรื่องของ เนื้อหาของเรื่องเองก็พบเห็นได้ว่ามีการนำเอาไปผลิตเป็นพวกแบบหนังสือแบบโดจินชิคือวาดเองอะนะครับนึกถึงสมัยเก่าๆอะไรแบบเนี้ยเราก็จะเห็นมียัมมาอาเกหะแล้วก็มาเมโซด้วยครับ มาเล่าถึงเกร็ดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามิครอยโดเอสใช่ไหมก็ภาษาไทยบอกว่ามิครอยเฉยๆนะคำว่ามิคุโรเนี่ยนะครับจริงๆก็คือคำว่าไมโครในในภาษาอังกฤษนั่นเองแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะเรียกเป็นมิโครเพราะฉะนั้นถ้าจะเอา แปลแบบว่าตรงๆเอาแบบว่าเน้นตามภาษาอังกฤษเนี่ยเราน่าจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นขบวนการไมครอยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเราเรียกเป็นเชิงภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นมิครอยแต่ว่าในชื่อต้นเขาอะครับมันจะมีตัว S ด้วยนะก็เกิดความสงสัยว่า S อันนี้คือคืออะไรนะครับ ดูในเรื่องก็ยังหาไม่เจอว่าความเป็น S เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะครับจนกระทั่งไปเจอในลักษณะของทริเวียนะครับเขาเล่าเรื่องให้ฟังว่าตอนที่ผลิตภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยสปอนเซอร์หลักเนี่ยคือไซโก้เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาไซโก้เนี่ยนะครับตอนแรกเขาตั้งชื่อว่ามิครอย Z ด้วยซ้ำแล้วปรากฏว่าถ้าเป็น Z เนี่ยก็จะนึกถึงนาฬิกายี่ห้อ Citizen มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็น S ซะนะครับเพราะฉะนั้นมิครอย S ที่ว่าเนี่ย S ตัวนี้ก็อาจจะหมายถึง ผู้ผู้ที่เป็นสปอนเซอร์หลักก็คือไซโก้นั่นเองนะเอาเป็นว่าในชื่อมิครอย S เนี่ยเราไม่ต้องพูดว่า S ตลอดเวลาเพราะในหนังสือเองก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับมิครอยเฉยๆนะครับในหนังในภาพยนตร์การ์ตูนเนี่ย ตัวมิครอยเนี่ยจะเป็นขบวนการสามคนเนี่ยนะแล้วก็ออกมาต่อสู้เนี่ยนะครับ ในบรรดาตอนทั้งหมดก็จะเล่าถึงการต่อสู้กับแมลงต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีปีศาจที่เป็นแมลงแปลกๆอะไรแบบนี้นะครับในแต่ละตอนด้วยก็ถือว่ามีสีสันพอสมควรนะครับตัว กลุ่มเหล่าร้ายของเขาอ่ะชื่อว่ากิโดโรนนะกิโดโรนแล้วก็มีคนตีความว่าคำว่ากิที่อยู่ในกิโดโรนเนี่ยก็หมายถึงมดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนท้ายๆของเรื่องเนี่ยก็จะมีการต่อสู้กับหัวหน้านะครับของกลุ่มก็คือเป็นมดอ่ะเป็นตัวมดมาสู้แล้วก็สุดท้ายนะครับก็พบว่ามดเนี่ยแพ้น้ำนะก็เลยปล่อยน้ำขึ้นมาทำลายรังมดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนจบก็จะพบว่าขบวนการกิดรอนเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกประมาณร้อยตัวด้วยกันเพราะฉะนั้นในตอนจบเนี่ยก็จะเป็นการที่ ทั้งสามคนเนี่ยบินจากไปบอกว่าเราจะไปช่วย มนุษยชาติที่บริเวณอื่นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เป็นแอนิเมชันนะครับความสนุกอาจจะอยู่ที่ การต่อสู้ของมนุษย์แมลงปอมนุษย์ผีเสื้อมนุษย์ แมลงทับ ผมพูดผิดละมนุษย์ แมลงด้วงแมลงกว่างอะไรแบบประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือความสนุกในฉบับภาพยนตร์การ์ตูนแต่เมื่อมาเป็นฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับพอโตขึ้นก็ได้มีโอกาสได้ลองอ่านทบทวนความหลังแล้วพบว่ามันไม่ตรงกับใน ฉบับภาพยนตร์การ์ตูนเลยนะครับ ในเนื้อเรื่องของฉบับหนังสือการ์ตูนเนี่ยครับก็อาจารย์ก็จะเล่าถึงการเดินทางของยันมาอาเกหะและมาเมโซด้วยเหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่ได้แต่งชุดแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแบบว่ามีปีกบินอะไรเงี้ยก็คือจะเปิดเรื่องมาเหมือนกับว่าสามคนอ่ะกำลังลี้ภัยไปที่ไหนสักแห่งแล้วก็ค้นพบว่าเอ่อรอบๆตัวเองเนี่ยก็คือมีซากศพของมนุษย์เนี่ยที่ถูกแมลงเนี่ยกินแทะกินเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรแล้วหลังจากนั้นเรื่องก็จะเท้าความเล่าถึงเรื่องของยันมาความสัมพันธ์ของยันมากับอาเงหะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฉบับหนังสือการ์ตูนเนี่ยยัมมาเนี่ยไม่ใช่แฟนของอาเงหะนะปกติ ผีเสื้อใช่ไหมเราก็จะนึกถึงว่าเออน่าจะเป็นนางเอกเนอะแต่ว่าในหนังสือการ์ตูนเนี่ยนะครับอาเงหะเนี่ยเป็นแฟนของพี่ของยันมานะซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยไม่มีการกล่าวถึงพี่ของยันมาเลยนะพี่ของยันมาเนี่ยชื่อว่าซิก้านะครับก็ซิก้าแล้วก็ยันมาเนี่ยวันหนึ่งเขาไป พูดคุยกับ พ่อของเขาอะนะครับแล้วพ่อของเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะแบบว่าชาวพวกกิโดรอนเนี่ยกำลังจะไปสู้กับมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับกำลังจะลุกลุกลานโลกมนุษย์อะไรแบบนี้ ทีนี้ก็ ทางฝั่งของซิก้าที่เป็นพี่นะครับก็บอกว่าเออก็ไม่เป็นไรนี่เพราะว่าเราอ่ะก็คงตามกิโดรอนไปเพราะว่ากิโดรอนก็เหมือนกับแมลงใช่ไหมครับแล้วก็ลักษณะของ ซิก้าแล้วก็ ยันมาเนี่ยก็คือเป็นมนุษย์จิ๋วก็คือเป็นพวกมิครอยนะสังเกตว่าคำว่ามิครอยเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมละแต่เดิมคือเป็นขบวนการสามคนใช่ไหมในหนังในภาพยนตร์แต่ว่าในหนังสือการ์ตูนเนี่ยจะหมายถึงกลุ่มมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จิ๋วเนี่ยนะครับทีนี้พ่อเขาก็เล่าให้ฟังว่า กำเนิดของมิครอยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นมนุษย์นะแต่สาเหตุที่เราตัวจิ๋วเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการทดลองโดยพวกกิโดรอนเนี่ยเอาเรามาแล้วก็แบบว่าคือเข้าไปขโมยทารกเด็กมาแล้วก็เอาจับมาเลี้ยงแล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำหรือว่าทดลองด้วยหลากหลายวิธีเนี่ยทำให้ในที่สุดเนี่ยก็คือเด็กทารกเหล่านี้เนี่ยก็กลายเป็นมนุษย์ที่ตัวเล็กลงคือไม่ได้ตัวใหญ่ถูกเลี้ยงในรังไข่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พบว่ามีปีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะตรงข้ามกับในภาพยนตร์การ์ตูนที่สามารถถอดปีกได้เหมือนกับว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบนะเป็นชุดเฉยๆแต่ว่าอันนี้คือ ตัวมิครอยแต่ละตัวเนี่ยมีมีปีกเพียงแต่ว่าปีกเป็นอะไรเท่านั้นเองนะเผอิญอาเงฮะปีกเป็นเหมือนกับผีเสื้อแบบนี้นะครับเออแล้วซิก้าเองเนี่ยก็คือรักชอบกับอาเงฮะก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะเป็นปฏิปักษ์กับกิโดรอนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นซิก้าก็เลยบอกว่าเราควรจะเลือกตาม ทำตามที่กิโดรอนต้องการแบบนี้นะครับแต่ว่าในขณะที่พ่อของยันมากับ ซิก้าเนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วมีเลือดเนื้อเชื้อไขของมนุษย์นะถึงแม้ว่าเราจะตัวจิ๋วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงเป็นพรรคพวกเป็นฝ่ายเดียวกับมนุษย์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยฝากฝังขอให้ยันมาเนี่ยช่วยไปแจ้งข่าวนะแจ้งเหตุว่าเนี่ยกิโดรอนกำลังจะไปบุกยึดครอง โลกมนุษย์แล้วอะไรแบบนี้นะครับยันมาก็เลยเริ่มเดินทางแต่ว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยทางส่วนของซิก้านะครับก็ ถูก เหมือนกับว่าเข้าไปสวามิภักดิ์กับพวกกิโดรอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเรื่องมาที่การเดินทางของยันมาหลังจากนั้นเนี่ยยันมาก็เดินทางมากับอาเงหะแล้วก็มาเมโซนะไม่แน่ใจว่าทำไมอาเงหะกับมาเมโซถึงเดินทางร่วมมาด้วยแต่ว่าตรงนี้อาจจะทำให้อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับ เหล่าชาวมิครอยนะครับเช่นพวกกิโดรอนมาจับตัวแล้วก็สองคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เหลือรอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามยันมามาเพื่อที่จะไปแจ้งข่าวให้กับโลกมนุษย์นะว่า กำลังจะถูกบุกแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งสามคนเนี่ยก็ได้รู้จักกับเพื่อน มนุษย์คนหนึ่งแต่เผอิญมนุษย์คนนี้เขามีเพื่อนชื่อเด็กชายมานาบุนะเด็กชายมานาบุก็เป็นพวกนักเรียนเกเรนิดนึงแต่ว่าเด็กชายมานาบุเนี่ยมีคุณพ่อเป็นศาสตราจารย์นะครับชื่อศาสตราจารย์มิโดโรแบบนี้นะครับเขาก็เลย ฝากฝังเรื่องของ มนุษย์ กลายพันธุ์เนี่ยใช่ไหมแบบมนุษย์ มนุษย์แมลงตัวจิ๋วเนี่ยให้กับทาง มานาบุไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่มานาบุเนี่ยกลับมาหาเพื่อนอีกก็พบว่าเพื่อนเนี่ยได้กลายเป็นมัมมี่ก็คือเหมือนกับว่าถูกแมลงกัดแทะจนตัวแห้งเหือดไปแล้วแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เศร้าสลดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมานาบุก็เลยตั้งใจว่าจะพยายามช่วยเหลือเหล่ามิครอยมิครอยก็มาแจ้งข่าวแล้วก็มานาบุก็พาไปหาด็อกเตอร์มิโดโรแบบนี้นะครับศาสตราจารย์มิโดโรว่าเนี่ยพวกเขากำลังอยากจะสื่อสารอะไรกับเราแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้ทราบเรื่องแล้วเนี่ยศาสตราจารย์มิโดโรก็เตรียมแผนการที่จะช่วยเหลือ ชาวโลกเอาไว้แบบนี้นะครับ การเดินทางของยันมาที่มาโลกมนุษย์เนี่ยนะครับก็รู้ถึงหูทางฝั่งกิโดรอนเพราะฉะนั้นกิโดรอนเนี่ยก็เลยเตรียม เหล่า สมุนของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะไปสู้กับทางยันมาอะไรแบบนี้นะครับในสมุนเหล่านั้นที่ติดตามก็จะมีซิก้าอยู่ด้วยนะซึ่งเป็นพี่นะครับแล้วก็มีตัวอื่นๆอีกมากมายนะก็เหมือนกับเป็นการรวม สมุนเอกเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจนิดนึง ก็จะมีอย่างเช่น มีมนุษย์ตั๊กแตน มีมนุษย์ด้วงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยมีหลายๆตัวที่ไม่ได้ถูกนำไปทำให้อยู่ในภาพยนตร์การ์ตูนนะ ก็สามารถอ่านได้เฉพาะในหนังสือเท่านั้นนะครับ ก็จะมีแบบประมาณว่ามีสมุนเอกคนที่หนึ่งมาสู้แล้วก็แพ้ มีสมุนเอกคนที่สองมาสู้แล้วก็แพ้ ซึ่งลักษณะการดำเนินเรื่องเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับพวกไอ้มด เอ็กซ์ อะไรแบบนี้นะครับครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะ มีแบบว่า ถูกเอามาทิ้งที่เกาะอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไปอยู่ในเมือง แล้วก็แบบถูกเอามาทิ้งในเกาะ แล้วปรากฏว่ามี ค้นพบหุ่นยนต์ที่มีแมลงเป็นผู้บังคับอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาค้นพบ กันทีหลังว่ากิโดรอนเนี่ย ค่อนข้างกลัวน้ำก็คือเหมือนกับแมลงแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่างหุ่นยนต์เนี่ย แต่ว่าถ้าหุ่นยนต์โดนน้ำมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตกน้ำเนี่ยแมลงเหล่านี้ก็จะตายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะบังคับหุ่นยนต์ได้เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับ ก็เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงในช่วงท้ายเนี่ยก็พบว่า ทางส่วนของอางิฮะแล้วก็มาเมโซเนี่ยก็ไปบุกรังของกิโดรอน แต่ว่าก็ เจอกับฝูงดักแด้นะครับ พวกหนอนอะไรแบบนี้ทำร้ายจนในที่สุดเนี่ยครับ ตอนจบเนี่ยก็คือปรากฏว่า ทางส่วนของซิก้านะครับ ก็ได้คุยกับมานาบุ แล้วก็เหมือนกับพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลกมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนหลังสุดเนี่ยก็คือซิก้ามาเจอยันมาในตอนที่ยันมาเนี่ยกำลังปลอบ เพราะว่าอาเงฮะเนี่ยคือใกล้จะตายแล้วสรุปก็คืออาเงฮะกับมาเมโซเนี่ยที่เจอพวกเหล่าหนอนไปเนี่ยก็คือล่อแร่มากนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาเงฮะก็ตาย แต่มาเมโซเนี่ยยังอยู่รอดได้นะครับ แล้วก็ฉากจบของเรื่องก็จะเป็นการสู้ระหว่างซิก้ากับ ยันมานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือยันมาก็ชนะไป แต่พอยันมาชนะเนี่ยครับ ก็คือซิก้าก็ได้เฉลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ ที่หัวของฉันเนี่ยคือหมวกของฉันเนี่ยมันมีเรดาร์ที่สามารถที่จะบังคับแมลงต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเธออยากให้แมลงที่กำลังบุกที่ญี่ปุ่นตอนนี้ถอนทัพไปนะ ก็ให้ใส่หมวกฉันแล้วก็ให้บังคับ ให้ส่งสัญญาณอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยันมาก็ส่งสัญญาณออกไปทำให้แมลงเนี่ยไม่ก้ำกลายที่ประเทศญี่ปุ่นอีกเลยนะครับ แล้วซิก้าเนี่ยก็ตายไปนะครับ ก็เหมือนกับประมาณว่าอยากตาย เพราะว่า แฟนของตัวเองก็ตายไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ตอนสุดท้ายยันมาก็เลยเอาศพซิก้ากับอาเงหะเนี่ยกลับไปยังโลกของมิครอยนะครับ แล้วก็ พูดเป็นทำนองว่าเนี่ยยังเหลือกิโดรอนตัวอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตามไปปราบทำลายล้างอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องก็จะจบคล้ายๆกันตรงที่ว่ากิโดรอนตัวที่ตายเนี่ยก็คือตายจริงแหละ แต่ว่ายังมีกองทัพของกิโดรอนอีกมากมายนะครับที่ยังอยู่ในในโลกนี้ เพราะฉะนั้นก็ ทางส่วนของมิครอยก็อาจจะต้องไปสู้เพื่อโลกต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นอันจบในเรื่องของมิครอย S ครับ จะเห็นได้ว่าในฉบับหนังสือการ์ตูนนะครับมิครอย S จะค่อนข้างหม่นๆนิดนึง แล้วก็จะมีความเป็นการ์ตูนไซไฟอยู่พอสมควร เพราะว่า เป็นเรื่องของ มนุษย์ที่ได้กลายพันธุ์ แล้วก็มีการพูดถึงความน่าสะพรึงกลัวของ แมลงนะครับ ว่าหากมีการบุกโลกอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะสร้างความสูญเสียหรือว่าสร้างความเสียหายต่างๆทำให้โลกนี้คือ อยู่ในระดับพินาศได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ จริงๆแล้วผลงานที่ว่าด้วยเรื่องเป็นแนวแบบไซไฟแล้วก็ว่าด้วยเรื่องภัยร้ายที่เกิดจากแมลงเนี่ยมีของคนอื่นๆด้วยนะครับ ที่ผมเคยอ่านก็จะมีอย่างเช่นว่าเรื่องของคนจวกเซของโยโกยามะมิสเตรุก็เล่าด้วยเรื่องของโลกของ โลกที่ถูกปกคลุมด้วยแมลงไปแล้วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าจะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับ เอ่อ เราอาจจะต้องมาดูว่าทำไมถึงมีการพูดถึงภัยร้ายที่เกี่ยวกับแมลงเนี่ยค่อนข้างเยอะในในงาน ที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นั้นนะครับ ก็ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเรื่อง Microid S นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีโอกาส ได้แปลเป็นภาษาไทยอีก ก็อยากจะเชิญชวนให้ลองไปหาอ่านดูนะครับ อาจจะได้อรรถรสเพิ่มเติมถึงแม้ว่าเราจะทราบตัวเนื้อเรื่องโดยคร่าวแล้วนะครับ แล้วก็ การดูหนังกับการอ่านหนังสือนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในย้อนรอยการ์ตูนญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ